อุ้ย ดอกนี่แหม โอ้ย มันมือเลย มันมือ มันมือพี่น้องเอ้ย มีดอกหนึ่ง มาอีกจ้ะ มาอีก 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 นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง จ้ะ ดอกอ้อๆ สวยๆ พี่น้อง จ้ะ สองอันงามๆ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปพุ้นพี่น้อง มีตั้งแต่เห็ด โอ้ย นี่นะจ้ะ โอ้ย อันนี้เพิ่นกะอยู่ในหลืบเนาะ ในหลืบกะเอาอะ จ้ะ สอง พี่น้อง พี่ โอ้ยเนาะ อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ โอ้ย บ่ได้ถ่ายรูปเลย ฟ้าว จ้ะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอ้ย หลายบ่ หวัง นางสวยมากเลยจ้ะ นี่ฮอด นางสวยมากเลย สวยป่ะพี่น้อง สวย หนึ่ง สอง อันดอกนี้ดอกน้อยๆ สาม สามดอกแล้วพี่น้อง สี่ โอ้ย สี่ดอก ห้า หก <laughs> ถอยอีกอันหนึ่ง เจ็ด เป็นยังไงเนาะมุมกล้องจ้ะ โอ้ย เสียงว่างแหม โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พ้อท่านบิ๊กป้อมอีกแล้ว เบิ่งดูป่ะ ลูกกะเอิ้น What Emily นี่จ้าพี่น้องนี่จ้า ไปต่อ ไปต่อเลยจ้า โอ้ย หมวกหลุดซ้ำ อ่ะ <laughs> ค่าหยังคือตัว <laughs> หมวกหลุดพี่น้อง นี่จ้า พ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเอมิลี่ไปเก็บมื้อนี้ อันนี้เห็ดเผิ้งหวานด้วยกันจ้า พันธุ์นี้เพิ่นสิหวาน หวาน หวานหลายกว่าพันธุ์นั่นขาขาวๆ นี่จ้ะ หวานกรอบ แน่นๆ เลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งแม่น้องเอมิลี่ อันนี้ที่แม่น้องเอมิลี่เก็บนี่จ้ะ คือป่าหม่องเดียวเลยจ้ะ เพิ่นออกเป็นยาวๆ เป็นแถวๆ กันไปเลยจ้ะ เบิ่งแม่น้องเอมิลี่สิถ่ายให้เบิ่ง ดอกตุมุติมิก็มีจ้ะ เห็นชัดบ่ ดอกน้อยๆ จั่งซี้ ดอกเป่งๆ ก็มี เบิ่งดอกนี่ มือน้องเอมิลี่ตัดขาเห็ดบ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะ <laughs> เอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ดอกนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งดอกนี่เพิ่น ดอกเป่งๆ บึกๆ เลยจ้ะ นี่ก็บึกๆ คือกัน ดอกใหญ่ๆ เป่งๆ แต่ว่าแม่น้องเอมิลี่สิขายดอกจั่งซี้จ้ะ ไอ้ที่เพิ่นยังบ่เหลืองที่ขาวๆ จั่งซี้จ้ะ แม่น้องเอมิลี่สิคัดขาย นี่จ้ะ ดอกจั่งซี้ยังตาสะออนนี่จ้ะ คือว่าแม่น้องเอมิลี่เก็บมาขายเบิดเลยจ้ะ แม่น้องเอมิลี่บ่ได้ตากบ่ได้หยังเลยปีนี้ อันนี้ชุดแรกที่สิขายจ้ะ มีออเดอร์มาแล้วไอ้ 10 โล แต่ว่าบ่รู้ว่าแม่น้องเอมิลี่สิได้พอ 10 โลบ่ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม หรือกดเบิ่ง ยังทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แม่น้องเอมิลี่แหน่เด้อจ้า บ่อยากพลาดคลิปต่อไป กะ